1660 เป็นต้นมา อังกฤษกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าชาลส์ที่ 2 มีการจัดตั้งพรรคการเมืองเป็นครั้งแรกในอังกฤษ เพื่อป้องกันไม่ให้อำนาจของกษัตริย์มีมากจนเกินไป พรรคการเมืองวิกมีแนวคิดคัดค้านระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และสนับสนุนเสรีภาพของพวกนอกนิกาย พรรคทอรีมีแนวคิดยึดมั่นในศาสนจักรของอังกฤษและระบอบกษัตริย์ ซึ่งภายหลังในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 พรรคการเมืองวิกก็กลายเป็นพรรคเสรีนิยม พรรคทอรีกลายเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมในปัจจุบัน ในปี 1685 พระเจ้าเจมส์ที่ 2 ทรงพยายามนำพาประเทศกลับไปสู่การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และส่งเสริมนิกายคาทอลิก ทำให้พวกกบฏถูกปราบปรามอย่างโหดร้าย คนนับร้อยถูกแขวนคอ ทั้งยังทรงจัดเก็บภาษีโดยพลการ ทำให้พรรควิกและทอรี่ยอมจับมือกันโค่นล้ม เพื่อถวายมงกุฎแด่เจ้าหญิงแมรี่ พระธิดาในพระเจ้าเจมส์ที่ 2 และพระเจ้าวิลเลียมส์แห่งออเรนจ์พระสวามี เพื่อแสดงให้เห็นว่ารัฐสภามีอำนาจเหนือกษัตริย์